สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมารีวิว มีดซามูไรน้อย นะครับ แสงมันไม่ได้อะ มันก็เหมือนกันนั่นแหละ เอาแนวป่าๆดีกว่ามั้ง อันนี้ส่วนเล่มนี้เล่มเก่าเล่มเดิมมันจะมาทำคมนะครับรับคมเพิ่มเพราะว่า ก่อนทำไม่ได้รับคมมากมันก็เลยพอชุบแข็งแล้วมันทำยาก มันยังไม่คมนะเดี๋ยว จะเอาซามูไรน้อยมาให้ดูนะครับ เนี่ยครับ ซามูไรน้อย เพิ่งทำเสร็จนะครับ เล็กก็จริงแต่ใช้งานได้จริงนะครับ ใบยาวประมาณ11 นิ้วกว่าๆนะครับ อันนี้ทำเองนะครับ ทำจากเหล็กตะไบ แต่ใบชุบแข็งมากไม่ได้นะครับหัก นี่นะครับ ฝักก็เหมือนเดิมนะครับวิธีทำฝักกับผมเหมือนเดิมครับมีหลายแบบนะครับ แบบไม้บางประกบ นะครับประกบสองด้าน ตัวเล็กนี่ก็คือเป็นเส้นอีกเส้นบนเส้นล่างนะครับวิธีทำ แบบง่ายๆบ้านๆเนี่ยดูครับ พอทำเสร็จก็มาแต่งเรียว นิดนึง อันนี้เป็นซามูไรตรงนะครับไม่หลุดนะครับ แต่ใช้งานได้จริงนะครับ ตัดต้นไม้สดได้สบาย เดี๋ยวจะมาลองตัด ไม้แข็ง เนี่ย ไม้กระดานเป็นไม้แดงไม้มะค่านี่แหละ เดี๋ยวฟันให้ดู แต่ว่ามันอาจจะฟัน คือมีดมันเบานะครับอาจจะใช้แบบ ฟันเข้าลึกๆมากๆเหมือนมีดหนักไม่ได้นะครับมันก็ได้ทีละหน่อยนะครับ ถ้าไม้สดจะเข้าง่ายกว่านี้อีกนะครับ อันนี้เป็นมีดเก่านะครับ มีดเก่า แต่ไม่ใช่ทรงแบบนี้มีดเก่านะครับไม่ใช่ทรงแบบนี้นะครับ ผมมาตัดแต่งทำใหม่เพิ่มเติมนะครับ มีดเก่าผมมาตกแต่งใส่ด้ามใหม่ทำฝักใหม่นะครับ เป็นซามูไรตรงนะครับ ทรงซามูไรตรง จริงไอ้ไม้แดงเนี่ยจะเอามาทำฝักนี่แหละ ฟันไม้ใหญ่ก็ได้นะครับ แต่ว่า ต้นไม้ทางโน้นก็มีแต่ว่าไม่อยากไปครับต่อแตนเยอะ เดี๋ยวดูก่อน มีต่อมีแตน ก็ยังคมเหมือนเดิม ราคาไม่สูงมากครับไว้ใช้งาน แบบ เดินป่าก็ได้นะครับใช้งานทั่วไปก็ได้ครับ ไว้ป้องกันตัวได้ด้วย ซามูไรน้อยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสแตนเลสนะครับ ปลอกสแตนเลสนะครับ แสงเจ้า นี่ก็ได้ ฝั่งนี้จะชัด สันหนาประมาณเกือบ5 มิลนะครับ4 มิลกว่า5 มิล 5 มิล เป็นด้ามไม้มะค่า ใบยาวน่าประมาณ 11 นิ้วนี่แหละ ฝักก็เป็นฝักไม้เลยฝักไม้สน เบาๆ นะครับ ไม่มีหลุด ส่วนตัวนี้ ก็ เจ้าของเดิมเขาเอาให้ผมใส่ด้ามใหม่นะครับ แต่ด้ามนี้ผมก็จะเอาไว้นะครับเดี๋ยวเคาะดูก่อน หลุด ด้ามผมก็จะใส่ด้ามแบนอย่างนี้แหละ คือมีดพวกนี้นะ ทำมาแบบสวยงาม ขาวก็จริงแต่มันไม่แข็งนะครับเพื่อนๆเห็นไหมมันจะมีรอยบิ่น แบบเนี้ย ก็ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็เอาซามูไรที่ทำใหม่ เสร็จมาแล้วให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ยังไงขอบคุณเพื่อนที่รับชมนะครับ จะปีใหม่แล้ว ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะครับพบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับมีความสุข นะครับ คิดดีทำดีได้ดี นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยังไม่ปิดจะปิดกดก็ไม่ เปลี่ยนก็เอา โอเคครับ